เหตุนำการตายของเด็กนะฮะตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคุณพ่อคุณแม่อาจจะฟังเรื่องโควิดไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออก อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่คุณพ่อคุณแม่ถ้ากางสถิติออกมาเด็กเกินหนึ่งเดือนขึ้นไปเขาตายด้วยอุบัติเหตุและสูงมากขึ้นนะสัดส่วนอาจจะขึ้นไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในวัยประถมศึกษาและในวัยรุ่นเลยเป็นเหตุนำการตายเลยและทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่อุบัติเหตุความรุนแรงการคุ้มครองผู้บริโภคการจัดการสิ่งแวดล้อมพวกนี้นะเป็นเรื่องของมนุษยธรรมทั้งหมดเลยแล้วเป็นเรื่องที่มันป้องกันได้หมด ความปลอดภัยในเด็กนี่เราก็ครอบคลุมเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะที่เกิดจากความไม่ตั้งใจต่างๆนะฮะอันนี้ส่วนใหญ่ก็มีความสัมพันธ์กับการเล่นของเด็กด้วยนะฮะเรายังรวมการบาดเจ็บที่เกิดจากที่เราเรียกว่าความตั้งใจนะความตั้งใจนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของความรุนแรงการถูกกระทำโดยบุคคลนอกจากนั้นยังรวมทั้งการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กๆนะก็จะมีข้าวของเครื่องใช้รอบตัวเราเรียกว่าการคุ้มครองผู้บริโภคเด็กก็คือของใช้ยานพาหนะปกติที่ใช้กันทั่วไปพวกนี้ก็ก่อให้เกิดนะความไม่ปลอดภัยได้เช่นเดียวกันนะฮะ ผู้ดูแลกลับกลายเป็นคนสำคัญที่สุดในการจัดการดูแลเด็กต้องเริ่มตั้งแต่ผู้ดูแลถ้าต่ำกว่าสามปีนะก็คือประมาณเด็กต่ำกว่าก่อนเข้าอนุบาลหนึ่งอะนะผู้ดูแลก็ต้องดูแลในระยะมองเห็นคว้าถึงเราเรียกว่า touch นะ supervision ก็คืออยู่ในวงแขนออพอ สามถึงหก ปีเราเรียกว่าผู้ดูแลต้องดูแลในระยะมองเห็นเข้าถึงนะก็คือเกินวงแขนได้นะแต่คุณต้องเข้าถึงนะดังนั้นไม่มีเด็กอนุบาลคนไหนอะที่คุณครูบอกว่าอ๋อเขาไปเล่นหลังโรงเรียนเคยบอกเขาแล้วว่าตรงนั้นนะเออท่อระบายน้ำไม่ได้ไม่มีฝานะอย่าไปเล่นให้เล่นข้างหน้าโรงเรียนเท่านั้นวันนั้นคุณครูปล่อยเขามาเล่นหน้าห้องโดยที่คุณครูนั่งนั่งทำความสะอาดอยู่ในห้องเรียนไม่ได้ออกมาดูแล้วเด็กก็ไปเล่นหลังโรงเรียนแล้วก็ตกในท่อระบายน้ำตายไปนะอันนี้คือความผิดพลาดของผู้ดูแลทั้งหมดนะเนื่องจากผู้ดูแลดูแลเด็กต่ำกว่าหกปีอย่างน้อยคุณต้องมองเห็นเขาตลอดเวลาเหตุการณ์ที่เล่าเนี่ยเขามองไม่เห็นเลยเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่การป้องกันความปลอดภัยจะเกิดขึ้นนั้นผู้ดูแลจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดในเด็กต่ำกว่าหกปีในมุมตรงข้ามกันถ้าเด็กเกินหกปีไปเด็กเจ็ดขวบไปเล่นน้ำนะในชุมชนเป็นบ่อน้ำใช้ในชุมชนแล้วก็ตกน้ำตายไปพร้อมกับเพื่อนๆข่าวก็บอกว่าพ่อแม่นี่ใช้งานไม่ได้ทำไมไม่เฝ้าลูกตลอดเวลาเด็ก เจ็ดแปด ขวบเนี่ยเขาไปเล่นพ้นสายตาแล้วส่วนหนึ่งก็โอเคพ่อแม่ไม่ได้เห็นเขาแต่โอกาสที่เขาจะพ้นสายตามันมีขึ้นแล้วเพียงแต่เขาต้องพ้นสายตาไปอยู่ในพื้นที่ที่ถูกจัดการให้มีความปลอดภัยเตรียมไว้สำหรับให้เด็กไปเล่นเพราะรู้ว่าเด็กออกจากบ้านไปก็ไปเล่นนะเพราะนั้นสิ่งตรงนี้กับน้ำหนักของพ่อแม่กลับลดลงแต่กลายเป็นว่าพ่อแม่ได้ตรวจดูไหมว่าลูกมีทักษะ ความปลอดภัยทางน้ำครบห้าประการหรือยังนะรู้จุดเสี่ยงลอยตัวได้สามนาทีว่ายได้สิบห้าเมตรช่วยเพื่อนถูกวิธีด้วยการตะโกนโยนยืดและใส่ชูชีพทั้งหมดนี้เป็นทักษะซึ่งนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนโยบายของการศึกษาบอกว่าเด็กจบป หนึ่ง ต้องทำได้หมดพ่อแม่ก็ต้องตรวจเช็คโรงเรียนก็ต้องมีส่วนนะเด็กพ้นสายตาได้ถ้าเกินหกขวบไปแต่ต้องถูกจัดวางในพื้นที่ที่มีการตัดเตรียมไว้มีการจัดการความปลอดภัยที่แบบเห็นโท่งๆเลยว่ามันอันตรายต้องไม่มีความปลอดภัยจะเกิดขึ้นได้จึงไม่ใช่พ่อแม่ทำไมไม่ดูลูกตลอดเวลาแต่เช็คดูลูกหรือยังว่ามีทักษะความปลอดภัยโรงเรียนได้สอนเมื่อตอนจบป หนึ่ง ต้องเป็นแล้วเป็นหรือยังชุมชนได้เตรียมพื้นที่เล่นปลอดภัยไว้หรือยังนะเพราะเด็กออกจากบ้านต้องได้เล่นเขาอาจจะพ้นสายตาพ่อแม่แต่เขาต้องมีทักษะต้องรู้ความเสี่ยงภายในชุมชนแล้ว โรงเรียนนี่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของเด็กเนี่ยเกือบทุกเรื่องเลยนะถ้าจะเอาเฉพาะเรื่องการเล่นอย่างเดียวเราเห็นว่าก็มีความสัมพันธ์กับหลายหลายมิติเลยนะถ้าเราดูพื้นที่นอกห้องเรียนก่อนนอกห้องเรียนจะเห็นว่ามีพื้นที่ที่เด็กไปเล่นกันนะโรงเรียนนี่เหมือนบ้านไงในช่วงเวลากลางวันนะเด็กมาถึงก็ต้องเล่นนะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนจะเห็นว่าถ้าหน้าห้องเรียนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เครื่องเล่นสนามนะพื้นที่ทั่วไปเลยต้นไม้บ่อน้ำพวกนี้รั้วแม้แต่รั้วโรงเรียนเด็กไปปีนรั้วโรงเรียนแล้วให้เพื่อนเข็นนะฮะเข็น <laughs> ได้ไหลไปตามรั้วปรากฏว่ารั้วติดตั้งแบบผิดวิธีล้มทับนะแล้วเป็นเหล็กหนักโอ้โหหลายหลายร้อยกิโลทับไปเด็กก็นะต้นคอหักบ้างนะเลือดออกในสมองอันนี้ก็เยอะเครื่องเล่นสนามนี่เป็นตัวหนึ่งที่แบบเจอได้บ่อยมากเลยเกือบทุกโรงเรียนนะแล้วก็เขาก็ออกแบบมาเพื่อให้เด็กเล่นใช่ไหมปีนให้สุดเลยหมุนนะไกวให้แรงเลยเด็กก็เล่นแบบทดสอบพลังกันทั้งนั้นอ่ะคราวนี้พอออกแบบมาแล้วมาบอกว่าอย่าไกวแรงนะล้มลงไปทับหัวเลือดออกในสมองนะอย่าปีนสูงนะตกออกมาเลือดเลือดออกในสมองเพราะว่าพื้นเป็นพื้นแข็งนะไม่ได้ดูดซับพลังงานไว้มันจะเป็นไปได้ยังไงนะออกแบบมาเป็นลูกโลกกลมๆอย่างเงี้ยฐานเล็กๆอย่างเงี้ยนะ อย่าปีนข้างนอกลูกโลกกลมๆเนี่ยมันหมุนได้ให้ไปนั่งข้างในแต่ข้างนอกมันออกแบบมาไต่ไต่ได้อย่างเงี้ยนะมันจะเป็นไปได้อย่างไรนะจะเห็นว่าการออกแบบเครื่องเล่นแล้วก็พฤติกรรมการเล่นแล้วสุดท้ายไปบอกว่าการป้องกันก็คือห้ามเล่นอย่างนั้นก็อย่าไปติดตั้งให้เขาตั้งแต่แรกและบ้านเรานี่ก็แปลกนะฮะไม่มีเด็กนะในประเทศพัฒนาที่เขาตายด้วยเครื่องเล่นล้มทับ เนื่องจากเครื่องเล่นเขายึดติดฐานรากทุกตัวถ้าใครเคยไปต่างประเทศก็จะเห็นในมุมถนนในชุมชนในโรงเรียนมีหมดอะยึดติดฐานรากหมดเลยบ้านเรานี่เด็กที่ตายอันดับหนึ่งของเครื่องเล่นเกิดจากเครื่องเล่นล้มทับ นะเนื่องจากเป็นเครื่องเครื่องเล่นเหล็กผลิตโดยร้านเราเห็นสร้างสร้างกันอยู่ริมถนนทั่วไปแล้วก็ไปซื้อมาจัดวางไม่มีการยึดติดฐานรากเลย ในบ่อน้ำนะฮะในที่สูงหรือแม้แต่ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าที่เดินอยู่นะฮะก็ไม่มีการจัดวางให้ถูกต้องแล้วก็เด็กก็เสียชีวิตจาก สิ่งแวดล้อมที่เป็นพื้นที่ที่เราให้เด็กไปเล่นแต่ว่าไม่ได้สำรวจไม่ได้จัดการพื้นที่เหล่านี้ให้ปลอดภัยแต่แรกนะถ้าไปดูในห้องเรียนนะก็จะเห็นว่ายังมีอีกตั้งหลายอย่างที่สามารถเดินสำรวจความปลอดภัยแล้วก็จัดการได้แต่แรกนะเช่นตู้ทีวีที่ยึดติดไว้ไม่ให้มันล้มทับเด็กพัดลมนะที่ไม่ให้มันตกลงมาทับหัวเด็กนะหรือว่าอุปกรณ์นะการเรียนในห้อง ในกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสอนโรงเรียนก็สามารถทำให้เกิดความปลอดภัยได้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะการสอนบางทีเราก็ต้องการสอนให้สนุกเพื่อกระตุ้นการเล่นของเด็กเราเรียกว่า play based learning นี่นะการเรียนโดยใช้การเล่นเป็นฐานอย่างเงี้ยนะวางแผนการสอนนะต้องการให้เด็กได้เรียนรู้เล่นให้สนุกเพื่อเรียนรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้นี้เสร็จแล้วจบ นะแทนที่จะตบท้ายด้วยแผนการจัดการความเสี่ยงนะถ้าเล่นแบบนี้แล้วเกิดความเสี่ยงแบบนี้ดังนั้นต้องป้องกันแบบนี้นะต้องเช็คอันนี้ก่อนก่อนจะพาเขาไปเล่นสู่การเรียนรู้อีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ เอ่อเรื่องของความปลอดภัยในโรงเรียนนะฮะก็คือการที่เรา เห็นว่าเด็กโดยยิ่งเด็กป หนึ่ง ขึ้นไปนะฮะเขาควรต้องมีทักษะความปลอดชีวิตความปลอดภัยของเขาเองนะฮะเขาไม่สามารถอยู่ภายใต้สายตาเราได้ตลอดเวลานะฮะ เราสอนเขาณวันนี้เนี่ยปรากฏว่าการลดอัตราการตายของเด็กที่อยู่ระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีเนี่ยไม่ใช่ลดลงได้เฉพาะกลุ่มนี้นะแต่เด็กเหล่านี้เติบโตไปเป็นวัยรุ่นนะถ้าเขาถูกจัดการจนเกิดความรู้สึกนะว่าโอ้โหรอบตัวเขาถูกจัดการให้เกิดความปลอดภัยเขารับรู้ได้เออบ่อน้ำมีที่กั้นเครื่องเล่นเขายึดติดฐานรากทักษะเหล่านี้มันจะเป็นทั้งความรู้แล้วก็เป็นทัศนคติภายในของเขาเราเรียกว่าเป็นเป็น implicit attitude ซึ่งฝังอยู่ในความทรงจำระยะยาวเขาเวลาเขาเข้าสู่วัยรุ่นเรารู้ว่าเด็กเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมเสี่ยงโอ้โหโอกาสที่จะใช้ความรู้ที่เรียกว่า explicit คือไปสอนเขาตอนนั้นน่ะแล้วเขาจะโอเคเชื่อเขาไม่เชื่อเขาเขาจะไปกับเพื่อนเขาเขาจะเสี่ยงอ่ะเขาจะสนุกกับเพื่อนเขา แต่ถ้าถูกมันถูกฝังมาก่อนในโดยยิ่งในช่วงปฐมวัยนะหกถึงสิบสองปีมันจะส่งผลให้เด็กวัยรุ่นเวลาจะไปเล่นออกนอกบ้านไปไกล จะมีทัศนคติภายในในการกำหนดพฤติกรรมตนเองได้ด้วยอันนี้ก็คิดว่าเป็นความสำคัญที่โรงเรียนต้องดำเนินการนะ เหตุนำการตายของเด็กนะฮะตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคุณพ่อคุณแม่อาจจะฟังเรื่องโควิดไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออก อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่คุณพ่อคุณแม่ถ้ากางสถิติออกมาเด็กเกินหนึ่งเดือนขึ้นไปเขาตายด้วยอุบัติเหตุและสูงมากขึ้นนะสัดส่วนอะไรขึ้นไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในวัยประถมศึกษาและในวัยรุ่นเลยเป็นเหตุนำการตายเลยและทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่อุบัติเหตุความรุนแรงการคุ้มครองผู้บริโภคการจัดการสิ่งแวดล้อมพวกนี้นะเป็นเรื่องของมนุษยธรรมทั้งหมดเลยแล้วเป็นเรื่องที่มันป้องกันได้หมดที่แย่กว่านั้นคือมันดันเติบโตเพิ่มมากขึ้นตามความเจริญนะเศรษฐกิจสังคมดีขึ้นนะบ้านเมืองเหมือนกับอยู่สบายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นมันควรตายน้อยลงนะแต่ปรากฏว่าตายด้วยความไม่ปลอดภัยมากขึ้นอันนี้เป็นเหตุที่คุณพ่อแม่ต้องให้ความสำคัญนะมันป้องกันได้ทั้งหมดเลยนะแล้วมันไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเสียชีวิตด้วยเรื่องของความไม่ปลอดภัยจากอุบัติเหตุเหล่านี้ครับ มีลักษณะการเล่นที่แบบเขาเรียกว่าเล่นแบบทดสอบพลังนะฮะเรียกบ้าบ้าพลังโชว์พลังเต็มที่ปีนให้สุดเลยหมุนนะไกวให้แรงเลยถูกไหมเด็กก็เล่นแบบทดสอบพลังกันทั้งนั้นอ่ะมันหมุนได้ให้ไปนั่งข้างในแต่ข้างนอกมันออกแบบมาไต่ไต่ได้อย่างนี้